สวัสดีครับ มื้อนี้มีดอกลำโพง สิบห้า นิ้วกับ สิบแปด นิ้วเข้ามาเลยครับ มีอยู่เจ็ดดอกครับ สิบห้า นิ้วมีอยู่สี่ดอกครับ สิบแปด นิ้วมีอยู่สามดอกครับ นาโนวาครับ ดอกเดิมครับ นี่สิบห้านิ้วครับ ดอกเดิมก็ยังไม่ใหม่อยู่ครับ นี่ครับ ขายดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อยู่คลองสองลำลูกกาครับ แล้วก็มี นี่ครับใหม่ๆทุกดอกเลยครับ ผ้าตึงๆเลยครับ แล้วก็มีสิบแปดนิ้วครับ นาโนวาหนึ่งแปดหนึ่งครับ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ครับ นี่ครับ ใหม่ๆทุกดอกเลยครับ อันนี้ลงจากรถแห่ครับ อันนี้ดอกละพันห้านะครับ ดอกเดิมครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็มีดอกโออ้อมถ้ำครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ซ่อมได้แล้วครับ ใช้งานปกติครับ นี่ครับ ดอกเดิมครับ ใหม่ทุกดอกครับ สิบห้านิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เพื่อสนใจติดต่อได้ครับ โทรสอบถามได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ หรือทักเฟซผมก็ได้ครับ จะมาให้เบิ่งข้างหลังครับ นี่ครับข้างหลังครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สิบห้านิ้วครับ ยังใหม่ๆอยู่ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใหม่ทุกดอกครับ หนานี่ตึงๆนะครับ ดอกเดิมครับ ให้สิบแปดครับ ดอกละพันห้าครับ มีอยู่สองดอกครับ แล้วก็ดอกถ้ำครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่ง รับเองได้ครับ อยู่ลำลูกกาคลองสองครับ หมู่บ้านปรึกษายี่สิบครับ ใหม่ทุกดอกครับ ดอกเดิมนะครับ เดิมหกซ่อมหนึ่งครับ ดอกถ้ำเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ ซ่อมแล้วใช้งานปกติครับดอกนะครับ อันนี้ดอกเดิมครับ ลงจากรถแห่ครับ ใส่อยู่ประมาณสองงานครับ เดิมทุกดอกครับ นอกจากดอกถ้ำครับ ซ่อมแล้ว สนใจติดต่อได้เลยครับ สอบถามได้ครับ